بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความ จำเริญ ความเมตตา และทางนำจาก องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ ประสบ แด่ มุสลิมะทุกท่าน ที่เป็นนักทำงาน เพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเด็นที่ผมได้รับมอบหมาย เป็นประเด็นที่ค่อนข้างมีความสำคัญ ยะซากัลลอฮ์ครับ ยะซากัลลอฮุค็อยรัน เป็นประเด็นที่ เกี่ยวข้อง กับ สิ่งที่ เรากำลังปฏิบัติ แล้วก็ กำลังทำงานกันอยู่ ผมดีใจนะครับที่ วันนี้ผู้ที่กำหนดหัวข้อให้บรรยายเนี่ย เป็นการบรรยายในเรื่องที่ เกี่ยวข้อง กับสิ่งที่ เรากำลังจะทำ สิ่งที่เรากำลังจะเป็น เพราะว่า สิ่งที่จะนำมาสู่ ความเข้าใจผิด หรือเข้าใจคลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงของอัลอิสลาม เกิดขึ้นจากการที่เรา ไม่รู้และไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ ว่าเรากำลังทำอะไร ตรงนี้คือประเด็นสำคัญ ถ้าเราไม่รู้ว่าเรา กำลังทำอะไร บุคคลที่เรากำลังจะสื่อสารกับเขาเป็นใคร สิ่งที่เราจะสื่อสารกับเขา มีสาระสำคัญและเราเข้าใจในเรื่องนั้นอย่างถ่องแท้แค่ไหน หากสิ่งเหล่านี้เราไม่มีอยู่ ปัญหาเกิดเลยครับ เดี๋ยว ในเวลาประมาณน่าจะเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ย ผมพยายามจะสรุปสาระหลักๆแล้วในตอนท้ายเนี่ยอยากจะทิ้งประเด็นให้ถาม เรื่องนี้ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทั้งตัวท่านและผม เดี๋ยวเราลงสู่รายละเอียดเราจะพบว่า จริงๆแล้ว สิ่งที่เป็นสาระสำคัญ ในการทำงานศาสนาเนี่ยมันคืออะไร อย่างหัวข้อที่ผมรับเนี่ยค่อนข้างจะ ให้ประเด็นมันค่อนข้างกระชับนอกเหนือไปจากการดะวะห์ ในรูปแบบกว้างๆกับบุคคล ไม่ได้กำหนด กลุ่มคน โดยในสนามปกติ แต่ในครั้งนี้ได้กำหนดว่าวิธีการดะวะห์มุอัลลัฟ ขอบเขตการทำงาน ของดาอียะห์ รู้ไหมว่า วิชาเขาเรียกอะไรหัวข้อเนี้ย มันคือแขนงหนึ่ง ของ วิชาในมหาวิทยาลัย ใน แผนกที่เกี่ยวกับการเขาเรียกว่าการดะวะห์ การเรียนเพื่อการเผยแผ่หลักการอิสลาม มันอยู่ในหนึ่งหัวข้อที่ต้องเรียนในมหาวิทยาลัย เรื่องนี้ ผมสรุปมา แล้วท่านลอง ค่อยๆฟังตาม ในระหว่างที่กำลังบรรยายเนี่ยหากมีประเด็นใดที่ สงสัยหรือไม่เคลียร์ ผมอยากจะให้ท่านสามารถ ถามได้เลย อย่าปล่อยให้ประเด็นผ่าน เพราะนี่คือสิ่งที่เรากำลังพูดถึงตัวเรา นั่นแปลว่าสิ่งเหล่านี้คือสาระสำคัญที่ท่านจะต้อง พยายามที่จะ มาศึกษาร่วมกันในเรื่องนี้ ประเด็นข้อที่หนึ่งก่อน ให้เราเข้าใจตรงกันก่อนว่า หน้าที่ การเผยแผ่หลักการอิสลาม หรือเราเรียก ชินปากว่าอัดดะวะห์อัลอิสลามียะห์ การเรียกร้องเชิญชวนไปสู่ หลักการแห่งอัลอิสลาม เป็นสิ่งที่ จำเป็น ทั้งคนที่เป็นมุสลิมชาย หรือคนที่เป็นมุสลิมหญิง แปลว่าทั้งมุสลิมีนและมุสลิมะ นี่คือประการที่หนึ่งก่อน เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ เพราะเราต้องตอบโจทย์ก่อนว่าอาจจะเกิดข้อสงสัยว่า ผู้หญิงออกมาดะวะห์ได้ด้วยเหรอ ทำงานเรียกร้องเชิญชวนได้ด้วยเหรอ บทบาทของผู้หญิงคือลูกภรรยาแม่จบ แล้วบทบาทการทำงานในเชิงดะวะห์ในเชิงเผยแผ่ หลักศาสนารองรับฮุกกลมไว้อย่างไร เอาฮุกกลมไปก่อน ประการที่หนึ่งคือ อัลกุรอานอัลลอฮฺตะอาลาตรัสว่า วัลมุมินูน วัลมุมินาต บะอดุฮุมเอาลียาอุบะดิน ยะมูรูนบิลมะอารูฟวะยันเฮานะอานิลมุนกัร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าบรรดามุมินชาย และบรรดา มุมินหญิง อัลลอฮ์พูดถึงคนสองเพศนะ หนึ่งคือผู้ชาย สองคือผู้หญิงที่เป็นผู้ศรัทธา บะอดุฮุม เอาลียาอุบะด เขาต่างให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หน้าที่ของเขาทั้งสองเพศ ตามคำสั่งของอัลลอฮ์คืออะไร อัลลอฮ์บอกยะมูรูนะบิลมะอารูฟวะยันเฮานะอานิลมุนกัร ทั้งมุมินชายและมุมินหญิงเรียกว่ามุมินาตเนี่ย เขาเกื้อกูลช่วยเหลือกันและเขาจะกำชับกันในเรื่องของความดีและห้ามปรามความชั่ว นั่นแปลว่าอะไร ประเด็นหลักของอัลกุรอานอายะนี้ต้องการจะบอกกับเราให้รู้ว่าทั้งผู้ศรัทธาที่เป็นผู้ชายและผู้ศรัทธาที่เป็นผู้หญิง ต่างต้องมีหน้าที่เหมือนกันคือการใช้ให้เกิดการทำความดีและห้ามปรามความชั่วนี่คือกระบวนการดะวะห์ ถามว่าเราทำงานดะวะห์เพื่ออะไร เพื่อที่จะส่งเสริมสิ่งที่เป็นความดีในศาสนาให้มันอยู่บนโลกใบนี้และเราจะหยุดยั้งห้ามปรามสิ่งที่เป็นความชั่วความเลวให้มันหมดไปจากโลกใบนี้ นั่นคืองานของงานดะวะห์ ฉะนั้นด้วยอัลกุรอานอายะนี้จึงครอบคลุมทั้ง หญิงและชาย ประการที่หนึ่งก่อน แปลว่าถ้ามองเชิงฮุกม จะได้ตอบโจทย์และมีความมั่นใจในการทำงาน ว่าการทำงานดะวะห์ความจำเป็นในการดะวะห์ความจำเป็นในการเผยแผ่หลักการของศาสนา มัน ครอบคลุมทั้งหญิงและชาย อีกอัลกุรอานอีกอายะหนึ่ง ที่บอกชัดเจนกุนตุมค็อยรออุมมะตินอุคริยัตลินนาส ตะมูรูนบิลมะอรูฟวะตันฮาวนะอานิลมุนกัร อัลลอฮ์บอกว่าสู่เจ้าทั้งหลายเป็นประชาชาติที่ประเสริฐกุนตุมค็อยรออุมมะ พูดกับใคร ทั้งหมด พวกท่านทั้งหลาย แยกเพศไหม ไม่แยก คนที่เป็นมุมินชายหรือมุมินหญิงอยู่ในความหมายของคำว่ากุนตุมพวกท่านทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และรอซูลเป็นค็อยรออุมมะ อัลลอฮ์บอกเจ้าเป็นประชาชาติที่ประเสริฐที่สุด แปลว่าอัลลอฮ์ชี้บอกยกสถานะของผู้ศรัทธาทั้งชายและหญิงว่าเขาอยู่ในความหมายนี้ หน้าที่ของคนที่ประเสริฐที่สุดเป็นค็อยรออุมมะห์ทำยังไงอุคริยัตลินนาสอัลลอฮ์บอกเจ้าถูกสร้างมาเพื่อมนุษยชาติ ภาระหน้าที่ของเรานะ อัลลอฮ์ให้เราเป็นผู้ศรัทธาเพื่อเราจะได้เป็นผู้ชี้นำผู้คนทั้งหลาย อุคริยัตลินนาส อัลลอฮ์ให้เรามาเพื่อคนทั้งหลาย ทำอะไรล่ะตะมูรูนะบิลมารูฟ มาส่งเสริมกำชับใช้ในสิ่งที่เป็นคุณธรรมความดี วะตันเฮานะอานิลมุนกัรวะตุมินูนะบิลลาห์เจ้าจะต้องห้ามปรามสิ่งที่เป็นความชั่วความเลวทั้งหลาย แล้วก็ ศรัทธามั่นในอัลลอฮ์ สองอายะนี้เพียงพอแล้วที่จะตอบโจทย์กับเราว่าหน้าที่ของผู้หญิง ทำงานดะวะห์ได้ไหม ได้ แล้วเดี๋ยวท่านลองดูตัวอย่างผมไม่รู้ว่าหัวข้อตอนเช้าได้นำเอา ภาพบางภาพของอดีต เกี่ยวกับบุคคลสำคัญที่เป็น มุมินาที่เป็นหญิงผู้ศรัทธา จึงมีเยอะมากฮะแต่จะหยิบมาเป็นกรณีศึกษา ว่าเขาเหล่านั้น สร้างปรากฏการณ์แห่งสังคมในการร่วม ที่จะสร้างรัฐแห่งอิสลามกับนบีและบรรดาซอฮาบะห์อย่างไร นั้นข้อที่หนึ่งก็คือเรามีหน้าที่จำเป็นเหมือนกัน เพียงแต่รายละเอียดในการปฏิบัติอาจจะมีความแตกต่างสนามระหว่างผู้ชายผู้หญิงอาจจะแตกต่าง แต่งานที่จะต้องทำงานดะวะห์เหมือนกันแปลว่ามีความจำเป็นในการที่จะต้องมีสำนึกมีความรับผิดชอบและจะต้อง ให้ความสำคัญกับงานนี้เหมือนกันนี่คือประการที่หนึ่ง จริงๆแล้ว ปราชญ์ ร่วมสมัยไม่ว่าจะเป็น เชคบินบาส เชคโซลาอุซัยมีนเป็นปราชญ์ที่ มีความสำคัญมากๆในยุคสมัยปัจจุบัน เป็น บุคคลที่นักวิชาการ เกือบทั้งโลกก็ว่าได้ เวลากล่าวถึงบทวิเคราะห์ หรือจะ ให้สิ่งที่เป็นข้อเสนอแนะใดเนี่ยก็จะกลับไปดูสิ่งที่เป็นข้อชี้นำของปราชญ์ทั้งสอง นะครับหรือท่านอื่นๆที่อยู่ในระดับเดียวกับบุคคลทั้งสอง ถูกถามประเด็นเดียวกันเลยว่าผู้หญิงจำเป็นต้องทำงานด้านนี้ไหม ผู้หญิง สามารถ หรือจำเป็นในการที่จะ มาทำงานดะวะห์ได้หรือไม่ ท่านตอบ เหมือนกันหมดก็คืออายะห์ทั้งสองครอบคลุมทั้งหญิงและชาย เพียงแต่ในรายละเอียดอาจจะแตกต่างกันในวิธีการ และ สนามที่จะทำ เท่านั้น นี่คือประการที่หนึ่ง เพราะอย่าลืมนะครับว่าทำไมผมถึงเริ่มจากหลักการฮุกกลมก่อน เพราะเราจะได้รู้ว่าจุดที่เรายืนเนี่ยเรายืนอยู่บนจุดไหนของหลักการ เพื่อเราจะได้ไม่เกิดความสงสัยว่าเรายืนผิดที่หรือเปล่า เข้าใจนะฮะ เพราะถ้าเราเข้าใจว่าเรายืนถูกที่แล้วเนี่ยมันแปลว่าเราจะได้ก้าวต่อไปได้ แต่ถ้าวันนี้เรายืนผิดที่ไม่ต้องถามก้าวต่อไปต้องเปลี่ยนที่ยืนก่อน แปลว่าตอนนี้ เราเข้าใจตรงกันว่าที่ยืนที่เราอยู่นั้น มันยืนถูกต้องแล้ว เจตนารมณ์และสิ่งที่เป็นหลักการที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ประการต่อมาผมอยากจะ ให้ เราได้ดูตรงนี้ ถ้าจะพูดถึงบทบาทของสตรี ในยุคก่อน ยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะรู้จักพระนางฮาวา เป็นคู่ชีวิตของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม เกิดมาจาก ร่างกายของ ท่านนบีอาดัมนบีถึงบอกว่า ผู้หญิง คือส่วนแห่งชีวิตของผู้ชาย แล้วในเชิงสังคมเนี่ยเขาถือว่า ผู้หญิงกับผู้ชายเป็นสิ่งสิ่งเดียวที่แยกออกจากกันไม่ได้ ชัยอุนลายะตะยัซะบิฮา แปลว่าในสังคมหนึ่ง ต้องมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เพียงแต่บทบาทและหน้าที่อาจจะแตกต่างกัน อิสลามมีแค่สองเพศนะ ไม่มีเพศที่สาม ไม่มีเพศที่สาม ในกุรอานจะพูดถึงผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง นะ ต่อมา เราได้ยินพระนางฮาวา เราได้ยิน แม่ของนบีมูซาอะลัยฮิสสลามและพี่สาว เราได้ยินภรรยาของฟิรเอาน์เราได้ยิน ผู้เป็น ราชินีแห่งซะบะ เมืองซะบะในอดีต เราจะได้ยินพระนางมารยมซึ่งเป็นแม่ของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม บุคคลเหล่านี้ แน่นอน เกิดก่อนยุคสมัยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ถูกกล่าวขานถึงบทบาทและหน้าที่สำคัญของเขาเหล่านั้น นั่นมันบอกให้เรารู้ว่า สาระสำคัญของบทบาทของสตรีไม่ได้มาถูกกำหนดในยุคสมัยของนบี หากแต่มีมาก่อนหน้ายุคสมัยของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วถ้าเรามาดู ในอัลกุรอาน พูดถึงคนที่เป็นผู้หญิง ถึงขนาดมีซูเราะห์หนึ่งที่ลงมาชื่อของผู้หญิงเลยอันนิซะ มุ่ง และให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสตรีซูเราะห์อันนิซะ แปลว่าอิสลามได้ให้ความสำคัญกับผู้หญิง ไม่ใช่เป็นความเชื่อที่เคยเกิดขึ้นในยุคญาฮิลียะห์ที่ผู้หญิงเป็นเพียงสิ่งรองรับอารมณ์ผู้ชาย แต่ว่าศักดิ์ศรี และเกียรติยศหรือสิ่งที่อยู่อะไรครับสถานะระหว่างหญิงชายเท่ากันภายใต้ชะรีอะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงแต่หน้าที่ต่างกันเท่านั้นเอง ภายใต้ความเป็นบ่าวของพระเจ้า การตอบรับบัญญัติของอัลลอฮ์ คำสั่งใช้ของพระองค์คำสั่งห้ามของพระองค์ครอบคลุมทั้งหญิงและชาย ทีนี้เมื่อเราเข้าใจตรงนี้ ท่านทราบไหม คนที่ตายชะฮีดคนแรกในอิสลาม คนที่เป็นสตรี เป็นผู้หญิงคนแรก ที่ถือว่าชะฮีด ตอนที่นบีประกาศศาสนา นางชื่อซามียะบินตุคยาต เป็นภรรยาของท่านยาซิร ครอบครัวยาซิร ถูกลงโทษ ไม่ใช่ถูกลงโทษสิถูกกลั่นแกล้งแล้วก็ ถูก บรรดาผู้ปฏิเสธ ทำร้าย ในฐานะเป็นผู้ศรัทธาต่อรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และนางก็ถูกฆ่า นบีถึงได้บอกครอบครัวของยาซิรว่าอิสบิร นะที่บอกว่าจงอดทนเถิด เราจะเห็นได้ว่า สตรีในอดีต มีส่วนร่วม ในการผดุงไว้ซึ่งหลักการอิสลาม และมีส่วนร่วมแม้กระทั่ง ในสมรภูมิรบ เพียงแต่บทบาทของนางไม่ใช่จับมีดจับดาบไปรบ แต่นางเข้าไปเพื่อช่วยเหลือกองทหารมีส่วนร่วมในการที่จะไปเยียวยารักษาผู้บาดเจ็บที่อยู่ในสงคราม เดี๋ยวจะค่อยๆลำดับต่อไป ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ผมอยากจะให้เราได้เข้าใจว่า บทบาทของสตรีในอดีต คนที่เป็นบรรดาสหาบียะห์ทั้งหลาย นางได้มีส่วนร่วมในการ ทำงานเผยแผ่อิสลาม ไม่ต่างกับผู้ชาย ท่านเคยทราบไหมว่าเราทราบถึงการอพยพนบีอพยพครั้งแรกไปฮาบาชาครั้งที่สองไปมะดีนะห์ เราเคยรู้ไหมว่า มีสตรีที่อพยพไปในครั้งนั้นด้วย นั้นผู้ที่อพยพไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียว ที่ต้องทิ้งถิ่นฐานบ้านเรือนของตัวเองและต้องเดินทางไปตามคำสั่ง และแนวทางที่อัลลอฮ์และรอซูลได้บอกไว้มีบรรดาสตรีอยู่ด้วย นั้นภาพเหล่านี้ ผมอยากจะให้เราได้เข้าใจครับว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ความสำคัญ และ ได้ ยกสถานะ สตรีมีบทบาทในการเข้ามามีส่วนร่วมในเกือบทุกภาคส่วน ของงานศาสนาเพียงแต่ ที่ผมเน้นตรงนี้คือบทบาทของนางอาจจะแตกต่างกับบทบาทของผู้ชายในรายละเอียดของการทำงาน คนแรกที่ อยากจะ ยกตัวอย่างให้เห็น พระนางคอดียะห์ บินตุคุวัยลิด ใช่ไหม คอดียะห์เป็นใคร เป็นภรรยาของท่านนบี คอดียะห์เป็นคนแรกเป็นสตรีนางแรกที่ศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนหยัด ช่วยเหลือปกป้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พระนางคอดียะห์ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในครั้งที่ ไปอยู่ที่ฮิรอ จะรับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอนนั้นใช้ชีวิตอยู่กับพระนางคอดียะห์ ผู้ที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนในสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ กำลังดำเนินอยู่ พระนางคอดียะห์ บรรดาสตรี ที่มี สามีเป็นคนที่ ทำงานศาสนาเนี่ย ต้องเข้าใจว่า คนที่ทำงานศาสนาเนี่ย งานศาสนามันไม่ได้เป็นงานประจำที่เริ่ม 8 โมงเช้ากลับบ้าน 5 โมงเย็น มันเป็นงานที่ บางที ใช้ชีวิตเกือบทั้งชีวิตเวลาเกือบทั้งวัน ในการที่จะต้อง เข้าใจงานแล้วก็นำสิ่งที่มันถูกต้องไปสู่สังคม ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เป็นแนวทางของพระนางคอดียะห์คือการส่งเสริมสนับสนุน ตรงนี้สำคัญ ถึงแม้ว่า สามีเราพี่เราน้องเราที่เขาทำงานศาสนาเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการให้การส่งเสริม ให้กำลังใจ ให้เขาได้สามารถทำงานได้ อย่างมีสมาธิ และก็มีคุณภาพ ผมบอกว่า นบีใช้เวลาส่วนหนึ่ง ไปในการปลีกวิเวกอยู่ที่ฮิเราะเพื่อที่จะรับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้ำฮิเราะเนี่ย ไม่ใช่ เดินบนพื้นราบแบบเรา แล้วก็ไปนั่งอยู่ในห้องติดแอร์แบบนี้เนี่ยไม่ใช่นะ นู่นอยู่บนยอดเขานู่น ใช่ไหมพี่อู๋อยู่นู่นข้างบนสูงที่เราไปฮัจญ์กัน ไปเห็นว่าฮิเราะอยู่ข้างนู้น เป็นถ้ำไม่โต หลายคนถามว่าโอ้โหนบีขึ้นไปยังไงอ่ะ ถ้า คอดียะห์ไม่เข้าใจ ในการ ทำงานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แน่นอนที่สุดครับมันก็จะเกิดปัญหาแต่เพราะคอดียะห์เป็นหญิงที่รวยทั้งเงินและรวยทั้งน้ำใจ คอดียะห์จึงอยู่ในใจของรอซูลุลลอฮ์ ถึงแม้ว่ารอซูลจะมีภรรยากี่คนก็ตามแต่คอดียะห์คือหนึ่งในภรรยาที่รอซูลไม่เคยลืมเลย ในความดีของนางที่มีต่อ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนที่สอง อุมมุสลามะ อุมมุสลามะนี่ถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญอีกคนหนึ่งในอดีต รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหตุการณ์เกิดขึ้นในอัลฮุดัยบียะห์ สงครามฮุดัยบียะห์ เขาเรียกซุลฮุลฮุดัยบียะห์เราเคยได้ยินไหม เกี่ยวกับการสนธิสัญญาว่าด้วยเรื่องการสงบศึก นะ ซุลฮุลฮุดัยบียะห์ ในครั้งนั้นเนี่ยเมื่อนบีเสร็จสิ้นจาก ภารกิจหนึ่งนบีก็บอกซอฮาบะห์ว่าไปเชือดสัตว์แล้วก็โกนศีรษะ แต่ว่า ก็ยังไม่มีใคร ที่จะทำในสิ่งที่นบีได้บอกสั่งไว้นบีก็ มาหาอุมุสลามะ อุมุสลามะบอกว่ายานบีอัลลอฮ์อะตุฮิบบุซาลิก ท่านปรารถนาที่จะให้กระทำอย่างนั้นใช่ไหม อุครุจ ซุมมาลาตะกัลลัมอะฮัดมินฮุมกะลิมะ ฮัตตาตันฮรบะดะนักวะตะดอูฮาลิกัก ฟะยะฮลิกัก ฟะครยะฟะลัมยุกัลลิมอะฮัดมินฮุมฮัตตาฟะอะลาซาลิก นะฮรบะนะ วะดะอาฮาลิกะ ฟะฮะละกะฮู รายงานบอกอุมุสลามะเนี่ยเหมือนกับเป็นที่ปรึกษาเหมือนกับเป็นคนที่ ให้ ทางออก ในเหตุการณ์หนึ่งกับรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่บอกว่านบีใช้ให้ไปเชือดสัตว์เสร็จแล้วก็โกนศีรษะไม่มีใครทำในเหตุการณ์ฮุดัยบียะห์นะครั้งนั้น อุมุสลามะบอกว่านบี ถ้าปรารถนาจะทำสิ่งนี้ท่านออกไปแล้วไม่ต้องพูดกับใครท่านทำในสิ่งที่ท่านอยากจะทำ ไม่ต้องพูดกับใครทั้งสิ้นเลยออกไปทำเลย พอนบีทำอย่างนี้คนที่นบีเคยสั่งไว้ให้ทำเนี่ยไม่ยอมทำนบีเริ่มต้นทำเองเนี่ยพวกเหล่านี้ทำตามหมดเลย เห็นการกระทำของรอซูล